ก็มาดูบนเตาครับ แดงมากเลยแต่ไม่มีไฟลุก คือถังมันแดง เห็นไหมครับนะ ผมไม่กล้าเอามือถือไปไว้ใกล้ๆ กล้องไปไว้ใกล้ แต่ยืนมองเมื่อกี้เห็นแดงมาก เป็นสีแดงเลย นี่ซูม โอ้ แดงมากเลย แดงมากเลยนะครับเนี่ย นี่แดงเป็นดวงอาทิตย์กลมๆเลย ในเตาอ่ะ ใช้ถังสองถังไม่ใช่ถังแก๊สปิกนิกอ่ะ3 ใบต่อลงไปเป็นไส้ แล้วไฟไม่ลุก ลองเอาไม้ใส่ไปหัวเตาในถังมันแดงๆมันก็ลุกดีมากเลย เว้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอโทษด้วย โอ้โห